Hello everybody, komu kode no, teni nyaiwa yo wé le ye no me lak lo no. No wé ra ke he ha le yo no ya le tuko, tuka kika, me lo, e to le ha wé ramo kwa, to to nya le hii lo no. Taka ni wé ye he ke wé nyamuk no, nyamuk lo na ke wé awu แม่ลาเอาแม่าตะวอลลาแม่รมาเนาะเอาคนเอาไวบัดจอนะก็วดัลสุเมกโลมตะไคเอาก็ดันลบกะย่อยามุกโลเนาะไมมีเลอยู่นะก็ดัห้อยปลากองเนาะอาคนี้เฮลเนาะไว้ตรานเฮดกามอเฮดกาเฮเฮลเอากูอะเมญญาเนาะคคนี้วปุขอคลีมอปุขอคลีปะกะเลฮอลาเอาไว้วารปาเนาะ เออไอ้ทกาแกรว่าไะตกลมัไม่มีตการกวเลเด่นอ่ะเอาไว้ทอดจูบักมันระกะเนีแกวไดเออตราานาะต่รานละไปทอจูไปทอดจูนี่กอยจูหมออยู่จูเนี่ยแกวรายูเอ่อไปทอดจูที่ตะอปูละบอดเดร์จันมังตรกะเนี่ยแกวต่ราเลยบอดเดร์เจตราลเอาไว้มาลวดะมัมาลบาขตาสูตาพลัดปะม คะแนนเวบทอคลีรี่เวบทอคลีปเคนลอวบปานเอ่เวอคลีต่อต่อหว่เวตีรอยด้เนี่ตีร้อยด้ละตัวว่าเนาะก่อนนี้ก่อนนี้เน่ยตีร้อยละตัวเนาะบ้านเนื้อคาอะไรเนี่ยตีร้อยตัวเนี่ยเวรเกวาราลตาตมือว่าคมยนต่วขาเราส่ตาเกี้ยวเราใสเ่ยเรตีร้อยด้่คนไปให้คอตเที่วารบาลีเว้ไม่เลดีกวาปานีเกวารา อาก็ต okay, so so, ่อปกเ้ลมือขวาเจ็บๆมองลนะฮลูกแควนะมือมาเวซอแซเตลูกแควนะเน้ะคันนี้เปตือไวไปเะตดูตาวกปเกลปุยอดานะบ้าดุกละปวหลอเบอเหตตอที่ก่อนเนี่ยว้ก็ปก็นลมีภาษาหาดเวหาเซ่เนาะเคยไดยิมุกโลเนาะบุลเมลาร์ปายเนาไม่ลารแเม่มาเนาะว้คันนี้เด้ ไปเฮตืรอปักเล็กกว่าโชานอตาโคตาเคอดวดอดูเนาะปอยเฮตืิในบัลตาโกเนาะตากรว่าเอาวซูเมกลอนเวทีดูหล่ทีดูละตาหยอครับว่าจะยัดใบวันเนาะบ้านนูคละทีดูในเวลทีเขียวนะมมคจู่ะมมคจูโคในแวทีดูลอจันอคะแนนพรกว่าดอกาชาราแ่เนาะตลาในเฮปเปอแวต่ว่าคอสลโซเนาะเอาไว้เมือไรอว่าใครว่าม เวอร์พดโจโผล่ะเ่ยวปกเลยดอทอคลีมองเลดดอร์ทอคลีนเปกเลยกว่าเวอร์สุมกลวะโคขึ้มากลเลยวอรเบิ่งเจอม่ะกวะสุขเคเ่มากเนาะขณะเปิดทอคลีปบคอลซารีเนาะทอคลีรับดูตาก็เวทอคลีเนี่ยเอาได้าเนี่ยต้นบินเนี่ยซาเมเซปปลุยปัวเซฟินอลเลยเนาะ แลอยาเขาโคตรเต่อขนาดแบบที่คีปอเนาะคีปอนปกปกิหากววาดอสุเคเนาะแล้วมอกลเลมอนะแหววแบบนึงและวคเนี่ยแพนไปให้ได้เนี่ยบัลลัสที่ดูล้อเนที่น่าแหโอ้อาจจะเจ็บอ่ะเมลอาคโกตลาเกตตาลาเนี่ยแวที่กระซีบอ้อนดูได้กันนะว่าพรขึ้นมาเนาะ เอาไว้แบบเนื้อโคลยแล้วตาตัวเนยอาในตาโกชาตาโกชาเจนีสบวัดด้วยนะตาคืดูในอาเจมอเอาไว้พลาดจะไม่หุดหดดูวะเนาะไคเอาไปทอคลีเนาะไปทอคลีรอเอาไว้บันล้วปนอนคลีจาร์กันเนี้ยเนี่ยเไว้นมีแอดเอาวอมรเตอร์ือเลิเกอร่ะือเลิเกอนเือนนี้มเอาไว้ป้โอเมเตอร์รอเดสอบมดูตาโคชานะมอ ภาาดแลโลลโลนว่ากันน้อยให้่าลจอลลมเมมเล่รบปกิโนเลอดูตาอมือดูสอดูตาอมูอาษาดูกับเบกเบดดู้กัเกดาเอาไว้เตกละบาากจันมเตกบลาาวนดนี่วะละคนในค่เนี่ยว่าปันดูแลคลีน่ยกันเลยตลอดเวลาก็เจอคีเพลย์เนาะแกว่ามอกลเลนเนาะอะไรตลอก็เจคีเพล์อีวีว่าการเกะข้าก็ดาโคเนาะกาเกข้าก็ดาโคเรานี ก็ว่าเราไว้ด้ละเล็กกู้ปูตะโล่เนาะโอเคเนาะไว้ประกกับกวนดอกแพรปดอกเกลี่คาน้องใส่อะมันไม่ได้เหมือนในรูปเลยก็บอกให้อ้อให้น้ำมันใสก่อนค่อยมาดูหน้าพวกนี้สิไม่เป็นอะดรหน้าสิคะแล้วก็โด พูดใหม่เลยไอยู่นไมมันเหมือนเราอยู่ในถ้ำนี่แหละมอนลีอยู่ในถ้ำใช่ไหมอุเหมือนเราอยู่ในถ้ำจริงๆทุกคนเขยอบมาอุ้ยมันอยาอัจีปลาแมวหลองอัอยเาแ้า่าอีกวน่หน่าขอมากเนี่ยเลยอุยราอหน คนดูไหมท่ามควรบอกมาทำอะไรมาทำอะไรกันดังชิวๆวันนี้แล้วชิวไหมเอาดังเงียมันนึกว่าจะดังเดี๋ยวนี้นี่มันคือ60เฟรมเลตแล้วใช่ไหมใช่แล้วเย่เป็นยังไงบ้างครับวันนี้วันนี้สนุกมากเลยนะตอนนี้เราอยู่ไหนนะตอนนี้เราอยู่ถ้ำปากถ้ำ ทำนะเราจะไในรูปแบบทำนะคะเราว่าจะเดินเข้าไปแต่เราว่าว่าไม่เดินดีกว่ารู้สึกมันเหนื่อยได้มาวันหลังเป็นไงบ้างครับคุยเอมาไกลเลยรถหลอกมาเราจะได้กลับไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะวันนี้น้ำใส่มากอยากให้รู้สึกยอดน้ำน้ำใสมากเรามีความสุขมากเลยนะครับทริปนี้ เหมือนปากถ้ำจริงๆนะถ้ำอยู่ข้างในไปแล้วนะทุกคนทุกคนกำลังโอ้โหตรงนี้ดูทุกคนดูเจ้าสวยมากสวยมากสวยมากสวยที่สุดสวยเลยสวยเลย <c oughs> แต่เดียวน้ำมันขึ้นถึงนู่นนั่นเลย